Time to sweet time and sweet
Anders wordt dat slecht.
โอ้โหปล่อยทิ้งไม่ได้เดี๋ยวมันจะเสียนะเก๊
Moet nu opeten, hè.
เอ็นประโซนเขากินแค่เอ็นปด วันดีซะ
Tiramisu.
โอ้โหตีรามิสุ ถึงเวลาทำ อะ
Ja, mag niet meer eten, dus moet nu nog vlug eten.
โอ้ยไปหาหมอมา ตรวจเลือดเมื่อเช้านะ เขาเรียกว่าข่าวดีปลายปี What the allemaal you have cholesterol
Ik weet niet, dat is volgende week.
ไขมันเลือดจาง
IJzertekort.
นะคะธาตุเหล็กน้อย เม็ดเลือดขาวไหมน้อยนะคะสามอย่างละเดี๋ยวนัดเจอหมอ วันพฤหัสนี้ Donderdag welke dag?
Hoe donderdag, welke dag gaat donderdag?
Ja, welke number?
Anders twee.
วันที่2เราไปคุยหมอปรึกษาว่ารักษาอะไร นี่ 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 is the problem.
Is vitamine.
วิตามิน
Vitamine C.
นี่เวลาตอนนี้เท่าไหร่2 ทุ่มอุ๊บ sorry 2 ทุ่มกว่ายังไม่ถึง2
Ah.
ทุ่มวันนี้สตาร์ทเร็วอะ กินของหวาน นะทีนี้มันก็ตกค้างเหลือเป็น
Vitamine B.
What is the from cholesterol นะไขมัน ตกค้างเหลือเป็นไขมัน แล้วทุกวันบอกบฟัง นะ ลัคกี้ นะเดือนสุดท้าย ได้ข่าวว่าต้องดูแลตัวเองแต่เบิงเด้อ บอกบฟัง ชิมหน่อยดิแป้งดีจ้ะ มันไม่อร่อยอ่ะเนี้ย
Is alcohol.
ยาอีกเวทอ่ะได้กินเหมือนกับไข่ ไม่เห็นอร่อยเลย เบื้องหน้า
Is de helft van ik gevoel.
คนป่วยบอกดื้อ นะ Ik heb jou nodig hè papa, je moet gezond zijn. มาม่าต้องการป๊าป๊าดูแลป๊าป๊ามุด สุขภาพแข็งแรง
Ja.
อันลาสฟังหน่อย รับสลาเปอร์ นอนไวหน่อยพักผ่อนเยอะๆกินขนมหวานรอบดึกเพลาๆหน่อย
Dat is wat dokter zegt, hè.
Ja, je moet minder. Dit is de eerste step. ห้ามกินขนมหวานรอบค่ำ แล้วก็ genoeg rust slapen. อันนี้ slapen opzitten ไม่นอนโซฟา เบิงอื้อหืออื้อหือแซ่บจากหมดแล้วกระปุกหนึ่งพี่น้องเบิงเอาเมีย นะ หัวเข่าปีนี้นะคะ ผ่านมาเนาะจากกลางปลายปีต้นปีที่ผ่านมา หัวเข่าบวม ตั้งแต่เดือนธันวาไหม ดูดหนองออกสามครั้งบ้านเขาก็โรคเก้าอ่ะเนาะแต่ก็ว่ามากินจังไก่นะห้ามบ่ฟังเฮ็ดจังใดนะ เนื้อโอเค หมูบ่เท่าใดเจ้านี่จะเป็นไก่เป็นเนื้ออย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่า ไปหาหมอหมอโทรถามสุขภาพสงสัยกินอาหารไทยหลายว่าซั่นต่อไปนี้อีต้มมันกินกับสเต็กเอาไม่ต้องกินละอาหารไทยนะ เออ
Alle.
<laughs> อะไร พอแล้ว โอเค เอาถ้วยนี้หนีเลยกนุก stop <laughs> กนุกกับฟ้า
Ja.
Klein beetje wel.
Klein Plätzchen.
โอ้โห นี่ดีนะหยิบมาแค่สองอ่ะ ปกติแพ็คนึงมันมีอยู่สาม นะไม่กินทีเดียวทั้งแพ็คอ่ะ ถือว่ามิ้นแล้ว เบิ้งเอา ความดื้อรั้นของคนอ่ะ
Neu.
นิดน้อย มันไม่น้อยแล้วนะ <laughs> อาลีกระสนแซน อาชิบีฟ โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ผัวผู้ใดกินของหวานยามแลงกันเนี่ย ของค่อยนี่เลยนี่สตาร์ทเวลา เสร็จแล้วก็มีรายการในตาแจ้งได้กินน้ำตาลทีเนี้ย ดึกดื่นตี 1ตี 2หัวนะสิไปนอนนะพี่น้องเอ้ย ดีบดีหลับคาโซฟานี่แหละผัวค่อยนะซูมือเนี่ย